ละครชีวิตรักใจร้าวตอนที่ห้า นุชนุช ฉันมีงานแล้วนะ มีงานรีวิวติดต่อเข้ามาแล้วอ่ะนุชเงินดีด้วย หรอ งานรีวิวอะไรอะแกท่าทางตื่นเต้นแบบนี้ได้เยอะสิ รีวิวรีสอร์ทน่ะ เขาให้ไปรีวิวที่เขาใหญ่ เงินดีด้วยนะไปรีวิวแค่วันเดียวให้ตั้งแสนนึงแน่ โอ้ยแสนนึงเลยเหรอแกดีสิ งานอะไรอ่ะหูแค่รีวิวรีสอร์ทแค่นี้ให้ตั้งแสนนึงเขาไม่เอาเพิ่มเหรอแก เขารับคนเดียวนะ แต่ว่าก็ได้ยินว่าจะมีนางแบบสมัครเล่นมาสมทบ อีกสามวันก็จะได้เดินทางแล้วล่ะเขาจะมารับที่บ้าน ดีใจด้วยนะแกแกจะได้มีเงินไปจ่ายค่าผ่าตัดแม่แกสักที อืมให้ค่าตัวตั้งแสนหนึ่งหาไม่ได้ง่ายๆแล้วนะ เฮ้ยเดี๋ยวนี้กว่าจะหาเงินได้แต่ละบาทแทบน้ำตาแทบกระเด็นนะแก แล้ว นอกจากรีวิวรีสอร์ทแล้วเขาให้แกทำอะไรบ้างอะทำไมให้เงินเยอะจัง ก็ถ่ายรูปแฟชั่นนะกับรีสอร์ทถ่ายเป็นชุดว่ายน้ำเพราะว่ารีสอร์ทของเขาอะมันมีสระว่ายน้ำด้วยแล้วก็ present ต่างๆมุมต่างๆของรีสอร์ทมั้งว่ามีอะไรด้วย เออถ้ามีคนอื่นด้วยฉันก็สบายใจแต่ถ้าให้แกไปคนเดียวฉันก็อดห่วงไม่ได้นะแกเพราะว่าคนสมัยเนี่ยมันไว้ใจไม่ได้ยิ่งสวยๆอย่างแกเนี่ยอาจจะถูกล่อลวงเอาได้ง่ายๆฉันจะระวังตัวแต่เห็นเขาบอกว่าก็มีน้องๆนางแบบสองสามคนนะก็ไปถ่ายชุดว่ายน้ำด้วยกันล่ะ อืมเท่าที่ฟังดูก็โอเคไม่น่าจะมีปัญหาอะไรอะนะยังไงก็ดีใจด้วยนะแก ขอบใจนะ เฮ้ย โล่งอกไปทีขาดอยู่อีกสองแสนแน่ค่าผ่าตัดของแม่ แล้วแกไม่ไปเอากับผัวเก่าแกล่ะไม่ล่ะฉันไม่อยากเปลืองตัว นอนกับเขาแลกหนึ่งแสนบาทฉันไปทำงานที่รีสอร์ทนี่ดีกว่าสบายใจกว่ากันเยอะ จ้าแม่คุณ เหมียวเหมียวจ้ะเหมียววันนี้แม่ได้งานทำแล้วนะหนูอยากไปเดินห้างไหมลูกแม่ไม่ได้พาหนูไปซื้อของเล่นที่ห้างนานแล้วอยากได้ไหมคะ อยากได้สิคะคุณแม่น้องเหมียวอยากได้ตุ๊กตาน้องเหมียวไม่ได้เจอตุ๊กตาตั้งนานแล้ว โอเค งั้นเราไปกันนะแม่จะซื้อให้อยากได้อะไรก็เลือกเลยนะจ๊ะ เย้ทำไมวันนี้คุณแม่ใจดีจัง เอ้าก็บอกแล้วไงว่าแม่ได้งานแล้วแล้วเราค่อยไปเยี่ยมคุณยายกันนะเดี๋ยวซื้อของเสร็จแวะกินอะไรอร่อยๆแล้วก็ไปเยี่ยมคุณยายกันนะคะ ได้ค่ะคุณแม่ แล้วหญิงสาวก็พาลูกมาเดินห้าง แต่ในขณะที่เธอดูของเล่นให้ลูกอยู่ พอหันมาอีกที น้องเหมียวก็หายไปแล้ว เหมียว เหมียว อยู่ไหนอะลูก เหมียว หญิงสาวตกใจ วิ่งหาลูกไปจนทั่วห้างสรรพสินค้า เป็นเวลาเดียวกับที่ทานเข้ามาซื้อของที่ห้างสรรพสินค้านี้เข้าพอดี ฮือ แม่จ๋า แม่อยู่ไหน แม่ไปไหนอะ หนู ร้องไห้ทำไมจ๊ะ หาใครเหรอ หนูหาแม่ไม่เจอค่ะ ไม่รู้ว่าแม่ของหนูไปอยู่ที่ไหน อ้าว แล้วพลัดหลงกันจากตรงไหนล่ะ ลุงจะได้ช่วยตามหา ไม่รู้ หนูดูตุ๊กตากับคุณแม่อยู่ แล้วหนูหันมาอีกทีก็ไม่เจอแม่เลย หนูก็เดินออกมาเรื่อยๆ หืม แม่หนูชื่ออะไรจ๊ะ เดี๋ยวลุงจะพาไปให้ประชาสัมพันธ์เขาประกาศหาชื่อให้ แทดค่ะ แม่หนูชื่อแทด หืม แม่จ๋าอยู่ไหน เหมียว เหมียวลูก เหมียวอยู่นี่เอง แทดวิ่งมาหาลูก ทานเห็นว่าเธอคือแม่ของเด็กก็ตกใจ นี่ลูกเธอเหรอ ค่ะ ลูกของฉันเอง กับใคร นี่คุณมีมารยาทบ้างสิ อยู่ๆก็มาถามเรื่องลูกของคนอื่น ฉันจะมีลูกกับใครก็ได้ แต่ไม่ใช่คุณแน่นอน ถอยค่ะ ฉันก็ไม่ได้คิดว่าเด็กนี่จะเป็นลูกฉันหรอกนะ ฉันก็แค่อยากรู้ว่าเด็กเป็นลูกใคร ลูกไอ้อิดหรือเปล่า เท่านั้นเอง แน่ล่ะ ยังไงเด็กคนนี้ก็ไม่ใช่ลูกคุณ คุณไม่ต้องมาอยากรู้หรอก ว่าลูกฉันจะเป็นลูกใคร แม่ขา ใครหรอคะ แม่ไม่รู้จักหรอกลูก ไปกันเถอะ หญิงสาวอุ้มลูกออกไป ทานคะเนอายุของน้องเหมียวแล้ว ดูดูไปก็คาบเกี่ยวกับตอนที่เขายังอยู่กินกับแทด บางทีเด็กคนนี้อาจจะเป็นลูกเขาก็ได้ แย่แล้วค่ะคุณเกล้า แย่แล้ว แย่แล้ว อะไรกระดัด มีอะไรคืบหน้าเกี่ยวกับนางแทดหรือเปล่า เรื่องที่ฉันให้คนไปหลอกมันให้มาทำงานที่รีสอร์ทสำเร็จหรือเปล่า เรื่องนั้นไม่มีปัญหาหรอกค่ะ นางแทดมันรับค่ามัดจำไปแล้ว สองหมื่น บาท แต่เรื่องที่มันใหญ่กว่านั้นก็คือ นางแทดมันมีลูกค่ะ แล้วยังไง นางแทดมันมีลูกแล้วมันแปลกยังไง อายุมันก็ขนาดนี้แล้ว มีลูกก็ไม่เห็นแปลก ตอนนี้คุณทานเจอกับลูกมันแล้ว จะว่าไปหน้าตาของลูกนางแทดก็เหมือนคุณทานนะคะ นี่เธอกำลังคิดว่าเด็กนั่นเป็นลูกของพี่ทานงั้นเหรอ ค่ะ เขาเขาอยู่นะคะ เด็กคนนั้นน่าจะอายุห้าหกขวบ เป็นลูกคุณทานได้สบายๆเลยล่ะค่ะ งั้นก็ให้คนไปสืบว่านางเด็กนั่นเป็นลูกของพี่ทานจริงหรือเปล่า ได้ค่ะคุณเกล้า แล้วถ้าเกิดผลออกมาแล้วปรากฏว่าเด็กนั่นเป็นลูกคุณทานล่ะคะ ก็ค่อยว่ากันอีกที ฉันจะคิดอีกทีว่าจะจัดการกับนางเด็กนั่นยังไง ขอให้ไม่ใช่เถอะ ฉันไม่อยากยุ่งอะไรเกี่ยวกับเด็ก ได้ค่ะคุณเกล้ากรัดจะรีบไปจัดการให้เร็วที่สุด รับรองว่าไม่เกินสามวัน คุณเกล้าจะต้องได้รู้แน่ค่ะ ว่าเด็กคนนั้นเป็นลูกคุณทานหรือเปล่า พี่ทาน เกล้ามาชวนพี่ทานไปกินมื้อเที่ยงนะคะ วันนี้ออกไปกินข้าวเที่ยงด้วยกันนะ วันนี้เกล้าไม่ทำงานเหรอ ถึงได้มาหาพี่ที่บริษัทได้ ทำค่ะ แต่งานยุ่งแค่ไหน เกล้าก็มีเวลามาหาพี่ได้ทั้งนั้นละค่ะ ขอบใจนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่เคลียร์งานอีกนิดนึงเราค่อยออกไปด้วยกัน พี่ทานคะ เนี่ยเพื่อนเกล้าเขาแต่งงานอีกแล้วนะคะ มะรืนเนี้ยเกล้าก็ต้องไปงานแต่งงานเพื่อน คราวนี้ใครละจ๊ะ จันเจ้าค่ะ จำได้ไหมคะ เพื่อนของเกล้า คนเนี้ยเขากำลังจะแต่งงานรอบสองแล้วนะ ยังไงพี่ก็ฝากยินดีกับจันเจ้าด้วยนะ แล้วเราล่ะคะพี่ทาน เราสองคนก็มั่นกันมาตั้งหลายปีแล้ว เมื่อไหร่พี่ทานน่ะจะแต่งงานกับเกล้าสักที เอาไว้ให้พร้อมกว่านี้ก่อนนะเกล้า ตอนไหนล่ะคะ แล้วตอนนี้มีอะไรที่พี่ยังไม่พร้อม งานก็มี เงินก็มี อาชีพก็ดี ทุกอย่างมันพร้อมหมดแล้วนะคะ พี่ยังมีงานต้องทำอีกเยอะ แต่งงานใช้เวลาแค่สองสามวัน ในการแจกการ์ด จะพูดก็พูดเถอะ แต่งแค่วันเดียวเท่านั้น จะใช้เวลางานอะไรกันนะกันหนา ขอเวลาพี่อีกนิดนะเกล้า ขอไปทำไมคะ หรือว่าขอไปให้นางแทด เกล้า อย่าคิดว่าเกล้าไม่รู้ว่าพี่เคยคบกับมัน พี่กับเขาจบกันแล้วจริงๆ ขอให้จบจริงๆเถอะ ไม่อย่างนั้นแล้วก็อย่าหาว่าเกล้าไม่เตือน ก็จบลงไปแล้วนะคะ แค่ใจร้าวตอนที่ห้าค่ะ หวังว่าทุกคนคงจะชอบกัน คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ